สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ ก็ยังอยู่กับ ดี แอล ซี A Lullaby for the Dark ในเกม Dead by Daylight แต่คราวนี้จะมาพูดถึงประวัติของตัวละคร Survivor ตัวใหม่ ที่มีชื่อว่า David King นะครับ David King เติบโตขึ้นมาจากครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเด็กปกติทั่วไป เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นพยายาม และมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ และความมุ่งมั่นของเขานั้นแสดงเห็นถึงความสามารถทั้งทางด้านการกีฬาและด้านการเรียน และบวกกับ connection ของครอบครัวเขาที่มีอยู่มากมาย นั่นทำให้ดูเหมือนว่าเดวิดจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอย่างง่ายดาย เดวิดเป็นคนที่ค่อนข้างเลือดร้อนและชอบใช้พละกำลัง นั่นจึงทำให้เขาตัดสินใจมาเลือกเล่นกีฬารักบี้ ซึ่งจะทำให้เขาหลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆในตัวเขาได้ และภายในเวลาไม่นาน เขาได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วจากการเล่นกีฬารักบี้ แต่แล้วชีวิตของเขาก็กลับพลิกผัน เมื่อเดวิดไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองในการแข่งขันได้ เขาจึงพุ่งตรงเข้าไปทำร้ายร่างกายกรรมการ และผลจากความผิดพลาดในครั้งนั้น นั่นจึงทำให้เขาถูกแบนจากการเล่นลีกไปตลอดชีวิต ซึ่งเป็นการปิดฉากอนาคตของชีวิตเขาไปโดยปริยาย แต่สำหรับเดวิดแล้วเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญ เขาจึงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่มองหาสิ่งสนุกอื่นๆทำ เขาจึงตัดสินใจเอาชีวิตไปพัวพันเข้ากับสิ่งมึนเมา และออกไปเที่ยวผับแทบทุกคืน และด้วยนิสัยเลือดร้อนของเขาแล้ว จึงทำให้เขาเกิดการทะเลาะวิวาท และต่อสู้กับคนในผับแทบทุกวัน หลายๆ คนอาจจะมองว่าตอนนี้เขากำลังใช้ชีวิตอย่างไร้คุณค่า แต่สำหรับคนที่รู้จักเดวิดจริงๆแล้ว จะรู้ว่าตอนนี้เขากำลังคลั่งไคล้ในการต่อสู้ และมองหาคู่ต่อสู้ใหม่ๆที่แข็งแกร่งกว่าเขา เพื่อมาต่อสู้กับเขาในทุกวัน และทั้งหมดนี้คือประวัติของ David King ครับ โอเค
Step three.
อ่ะที่สาม
Pull the ejector seat handle.
เอากดปล่อยที่นั่งฉุกเฉินเหรอ
Here goes. Pull.
Well, I never thought they would use a functioning jet. Good thing you didn't disable his parachute. Anyway, you did it. Excellent work, Initiate. I bet Soders didn't see this coming. Now stay calm and head towards an exit.
ไอ้เหี้ยโคตรฮาแม่งบินได้